ครับผมมาแล้วครับ มื้อนี้มาพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรเด้อครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ครับพี่น้อง บ่าวฉลามจะพามาเบิ่งนะครับ เป็นสวนป่านะครับ เพิ่งเริ่มเฮ็ดนะครับ มาเบิ่งวิธีการเพิ่นเฮ็ดว่าเฮ็ดจั่งใดนะครับ กับไอ้โตนะครับ ก่อนอื่นนะครับพี่น้อง ไปถามนะครับ อีกจักรอบก่อนนะครับ ว่าเพิ่นเป็นจั่งใดมาจั่งใดนะครับ คือได้มาเฮ็ดจั่งซี้นะครับ อ้ายครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พี่โต
ครับผมหัวหน้า
อยู่นี่เป็นอีกแปลงหนึ่งแม่นบ่ครับที่
อยู่นี่อีกแปลงหนึ่งที่ดีไซน์ออกมาเป็นสวนวนเกษตร เป็นไม้ เขาเอิ้นไม้บำนาญบ่ ภาษาของคนปลูกไหม
อ๋อ
เช่นเป็นพวกต้นไม้ ต้นพะยุงใช่ไหมครับ
ครับ
ต้นพะยุง
อ๋อ
แล้วก็ต้นมะฮอกกานีจั่งซี้ที่ผมปลูกไว้ครับ
ครับผม
แล้วก็เลยผมก็แซมบักหมากใส่นำในระหว่างนี้
ครับ
ครับ
แล้วอยู่นี่พิกัดอยู่ไสก็ครับอ้าย
พิกัดนี่อยู่ก่อนเข้าบ้านไทรขาว แต่ว่าอยู่จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเสลภูมิ
ครับผม
นั่นแหละครับ ทางไปบ้านไทรขาว
ทางไปบ้านไทรขาว
แม่นครับ
อยู่นี่มันเป็นทุ่งนาแม่นบ่ครับ
อยู่นี่เป็นทุ่งนา
เมื่อก่อนเป็นนามาก่อนบ่ครับอ้าย
ก่อนเป็นนาคือหยังเขาเจ้าจั่งซี้แหล้วครับ เป็นนาจั่งซี้แหล้ว
เป็นนาจั่งซี้เลย
ครับ ก็เฮ็ดนาหว่านนาหยังนี่ล่ะ แล้วบัดทีนี้
จุดที่เริ่มต้นที่มาเฮ็ดจั่งซี้ย้อนจากอิหยังครับอ้าย
ก็มองว่าอยากให้เจ้าของมีชีวิตที่มีความมั่นคง หมายความว่าให้ชีวิตให้มันสบายไปข้างหน้า ก็เหลียวเห็นแต่อย่างเดียวนี่แหละว่าต้องปลูกต้นไม้ เพราะว่าต้นไม้คันมันใหญ่แล้วเฮาก็สิสำบายไปหน้า
ครับผม
ครับ
อ๋อ แล้วหลักๆ ที่เอามาเฮ็ดอยู่นี่นี่อ้ายวางแผนจั่งใดครับอ้าย
ก็วางแผน
คือเห็นเป็นคลองนำนะครับ
แม่นครับ ก็คือวางแผนว่ากะเฮ็ดเป็นร่อง อยู่ในร่องก็ปลูกข้าว อยู่เทิงคันมันก็สิปลูกต้นไม้ ความหมายนะ
ครับผม
ครับ แต่ว่าที่มีอยู่เนี่ย คันแท้ค่อนข้างตื้นจักหน่อย เดี๋ยวแล้งมานี่ก็ต้องซ่อมใหม่ ต้นไม้แลเสียหายหลาย
อยู่นี่เฮาลงทุนจักบาทครับ
ลงทุนผมซื้อต้นไม้แบบประมาณ 40,000 กว่าบาทอะ
40,000 กว่าบาท แต่ว่าตัวนี้ใช้รถขุดอยู่แม่นบ่ครับ
อันอยู่นี่นะผมใช้รถเกรด เกรดเอา บ่แม่นใช้แมคโคร
อ๋อ รถเกรด รถแทรกเตอร์เฮานี่บ่ครับ
แม่นครับ รถแทรกเตอร์หมู่มาเกรดให้ มันเอานำ 6,000
6,000 เป็นพื้นที่จักไร่ครับผม
พื้นที่ 4 ไร่อยู่นี่
4 ไร่ 6,000 เนาะครับเนาะ เดี๋ยวพาย่างชมเบิ่งนะครับ
ครับ
คือได้ปลูกอ้อยไว้นำครับผม
ปลูกเป็นฮ่มหมากๆ ไหมครับ
อ๋อ หมาก
หมาก
เป็นหมากหยังครับนี่
หมากเพิ่นเคี้ยวไหม
หมากเตี้ยบ่ครับ หรือว่าหมาก
หมากสูง หมากสูง
โอ้ หมากสูง เฮาได้พันธุ์มาไสครับอ้าย
ไปซื้อมาแต่คอนสาร
โอ้ ปลูกจักต้นครับอยู่นี่
อยู่นี่ 800 ต้นครับ
800 ต้นเลย
แม่นครับ
ก็แซมด้วยหมาก แล้วก็เป็นพวกไม้ป่า
แม่น แม่นครับ
เนาะครับเนาะ
ครับ บ่ทันถึงปีนะครับ
ปลูกได้เฮ็ดมานี่จักเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ก็เริ่มลงมือในการปลูกอีหลีนี่ประมาณเดือน มิถุนา
มิถุนายน
แม่นครับ
เพิ่งบ่ทันปานใดนะครับพี่น้อง
แม่น แม่น แม่น
บ่ทันถึงฮอดปีนะครับ
เนี่ยครับ พี่น้อง จักหน่อยแล้งนี่ก็สิท่วมหัวดอก พวกมะฮอกกานี
อ๋อ มะฮอกกานีบ่ครับตัวนี้
แม่น
เป็นหยังคือเน้นเป็นมะฮอกกานีครับอ้าย
จากการศึกษาและทดลองปลูกแล้ว มะฮอกกานีเป็นพืชที่ดูแลง่าย
ครับผม
โตเร็ว
ครับ
ครับ แล้วก็ที่สำคัญคือลายไม้มันสวย
โอ้
ผมเป็นคนมักเล่นกีตาร์
เนื้อไม้แม่นบ่ครับ
มักเล่นกีตาร์ มักเครื่องดนตรี มะฮอกกานีนี่ใช้เฟอร์นิเจอร์หลุยส์ แล้วก็พวกเครื่องดนตรีทุกชนิด
อ๋อ
คันบริษัทผลิตปืนคือเฮ็ดด้ามปืน
ครับ ก็คือตัวนี้เขาคือมีเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว
เอกลักษณ์ของเขาคือเนื้อไม้สวย สีแดง
เขาเอามาปลูกก็คือตอบโจทย์ในด้านการตลาดอยู่แล้ว
แม่นครับ
แม่นบ่ครับอ้าย
แม่นครับ แต่ว่าจริงๆ กะปลูกไว้ให้ลูกสาว
อ๋อ มีลูกสาวนำบ่ครับ
แม่นครับ <laughs> คันเขาอายุได้ประมาณ 30 ปี อันนี้ก็สิได้ประมาณ 20 ปีแล้ว
อ๋อ
ครับ เพราะว่าตั้งใจว่าสิเฮ็ดโรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์
อ๋อ สิมีบริษัทเป็นของเจ้าของเองต่างหากบ่ครับ
แม่นครับ แม่นครับ
จากที่เมื่อก่อนเราเคยเฮ็ดงานโรงงานมาก่อน
แม่น
แล้วก็สิมาเปิดโรงงานเอง
ถูกต้อง
เป็นโรงงานแบบครอบครัวจังซี่บ่ครับอ้าย
คือหลักๆ นี่ อยากให้ลูกมีทางเลือก หมายความว่าคุณเรียนหนังสือ คุณอยากไปเป็นลูกจ้างคนก็ได้ หรือคุณอยากเฮ็ดธุรกิจของคุณก็ได้ เพราะว่าพ่อได้สร้าง เขาเรียกว่าแมททีเรียลไว้ให้แล้ว
อ๋อ ก็คือคนมีสิทธิ์เลือก
แม่น
ลูกมีสิทธิ์เลือก บ่แม่นว่าทุกคนนะครับ มันต้องมีการจัดการวางแผนไว้นะครับ ครับ เนาะ อ้อยเพิ่นงามแฮงครับพี่น้อง
ครับ
เป็นอ้อยพันธุ์หยังก็ครับอ้ายนี่
สุพรรณ 50
สุพรรณ 50
ครับ
ก็มีขายพันธุ์นำอยู่บ่ครับนี่
จริงๆ บ่ได้ตั้งใจขายพันธุ์ คันผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อ
มาเอาซื่อๆ นี่บ่ครับ
โอ้ย บ่มีผู้ใดกล้ามาเอาเบิดสวนดอก
<laughs>
เออ
เอาแค่ไปเฮ็ดพันธุ์มาติครับ
เออ ซ้ำสิเอาไป
บ่ขายแน่บ่ครับ
บ่ บ่ บ่
ขายแต่น้ำ
คือคั้นน้ำก็พอได้ขายอยู่ แต่ว่าคันผู้ใดสิเอาไปเฮ็ดแนวนี่มาเอาโลด
อ๋อ บ่ได้แพงเลย
ให้กันสำบายใจกว่าขายอีก
โอ้ แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
เป็นบุคคลตัวอย่างที่บ่าวสลามมาพ้อแล้ว น่าทึ่งแฮงนะครับพี่น้อง
เนี่ยครับ
มีอยู่สองสวนเนาะอ้ายเนาะ
มีอยู่สองสวน ปีหน้าอีก 4 ไร่ข้างๆ กันสิเพิ่มอีก
เอ้า สิเพิ่มขึ้นมาอีกบ่ครับ
ถูกต้องครับ เพราะว่า
ตัวนั้นสิเฮ็ดหยังครับ
ก็สิปลูกเป็นวนเกษตรด้วยกัน ไปลงป่าไม้บำนาญนี่คือกัน
ครับผม
เพราะว่าผมตั้งใจไว้ผมต้องได้ 10,000 ต้น
10,000 ต้นตอนนี้ได้จักต้นแล้วครับ
แม่น ตอนนี้มีประมาณ 4,000
4,000
ครับ
โอ้ ขาดอีก 6,000 เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
โอ้ แล้วเฮาได้ดูแลรักษาเฮ็ดจั่งใดครับนี่
ดูแลรักษาก็ธรรมดาครับผม ก็ตัดหญ้า พรวนดิน ใส่ปุ๋ย
ปุ๋ยที่เฮาใส่เป็นปุ๋ยหยังครับ
หลักๆ แล้วก็ปุ๋ยพวกอิหยังก็ล่ะ ไอ้ปุ๋ยขี้งัวขี้หยังอะ อย่าให้ขาด ครับ
ตัวนี้เขาสิเฮ็ดให้เขียวดนเนาะครับเนาะ
แม่นครับ ดินมันร่วนดี ครับ เนี่ย
ทั้งเบิดนี่พื้นที่นี่เฮ็ดคนเดียวเลยบ่ครับ
เฮ็ดผู้เดียวครับ
เฮ็ดผู้เดียว
ครับ
โอ้
บอกเลยว่าคันผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้ว คันอยากเฮ็ดหยังสำเร็จ เฮ็ดผู้เดียว มีเมียก็ตาม หรือมีผัวก็ตาม ให้เฮ็ดผู้เดียว
เอ้า คือเป็นจั่งซั้นครับ
คันเมียตั้งใจอยากเฮ็ด เฮ็ดแต่เมีย อย่าชวนผัวเด้อ ผัวคันอยากเฮ็ด เฮ็ดแต่ผัว อย่าชวนเมีย
เอ้า คือเป็นแนวนั้นครับ
หลายคนหลายยาก
อ๋อ หลายความคิด
ถูกต้อง
ถ้าเฮาลงมติกันบ่ได้ก็ยากอีก
ถูกต้องครับ
มึงเฮ็ดกูบ่เฮ็ดจั่งซี้บ่ครับ
ถูกต้องครับ
ถ้าเฮ็ดผู้เดียวนี่กูสิเฮ็ดก็บ่เฮ็ด <laughs>
ถูกต้องครับ
สิบ่มีข้อกล่าวหากันเนาะครับ
ถูกต้องครับ
โอ้
เฮ็ดผู้เดียว ภูมิใจผู้เดียว
ครับผม
อย่าไปสนใจโลกภายนอกหลาย
นี่แหละครับพี่น้อง เป็นตาออนซอนแฮงนะครับพี่น้อง ต้นไม้เก่าเพิ่นก็ยังอยู่คือเก่านะครับ นี่ แม่น ในร่องน้ำนี่ มันเป็นร่องแล้วนะครับอ้าย
แม่นแม่นแม่น
เฮายก แม่น คูเนาะ
แต่ละร่องห่างกันประมาณ 3 เมตร
3 เมตร แล้วร่องนี่ลึกเท่าใดครับผม
ลึกประมาณเมตรกว่า
เมตรกว่า ในหนองน้ำที่เฮาปลูกข้าวนี่
แม่น ครับ แม่นแม่น
ข้างเป็นคูนี่เฮา
ลงไปก็สิประมาณนี้แหละ ถึงระหว่างเกือบ เอว ถึงแอวบ่าวหลามนั่นแหละ
นี่แหละครับพี่น้อง ต้นไม้กำลังใหญ่เนาะ หลักๆ ที่เฮาปลูกอยู่ข้างในเป็นไม้หยังครับผม
คันไล่มาแต่นี่ก็คือ อันนี้ไม้ประดู่
ประดู่
อันนี้ประดู่แดง
ประดู่แดง ประดู่ตับควายอิหยังก็อยู่นี่บ่ครับ
ฮะ
ประดู่แดง ประดู่ตับควายก็อยู่นี่บ่ครับ ประดู่ป่าเนาะ
นี่ประดู่ป่า ประดู่ป่า ประดู่ป่า
ครับ
มะฮอกกานี มะฮอกกานี
ครับ
ต้นสัก ถามว่าเป็นหยังจั่งปลูกจั่งซี้ ปลูกเรียงลำดับตามความสูงของต้นไม้
เอ้า บ่ครับ
สิ่งที่สำคัญของต้นไม้สิเฮ็ดให้เขาได้ต้นได้สวยงาม แสงต้องเข้าถึง เพราะฉะนั้นแล้วอันใดสูงอย่าไปบังอันเตี้ย อันเตี้ยต้องปลูกรอบนอก อันสูงปลูกข้างใน
อ๋อ ให้มันเป็นระบบระเบียบ
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วมะฮอกกานีกับต้นสักให้ปลูกไว้ข้างใน เพราะว่ามันต้นสูง
ครับผม
ประดู่ พวกประดู่แดง ไอ้พวกพะยูงอันนี้ให้ปลูกรอบนอก
แล้วเห็นอยู่ข้างนอกนี่ มีแต่เขาเฮ็ดไร่เฮ็ดนากันนี่ แล้วอ้ายมาเฮ็ดจั่งซี้ อ้ายบ่เสียดายพื้นที่บ่ครับอ้าย
ผมก็เฮ็ดนาได้อยู่เด้ล่ะ
อ้าว บ่ครับ
ผมถามเนี่ยว่าผู้เฮ็ดนาหรือเขาเฮ็ดหญ้า ตรงไปตรงมา คนซุมื้อนี้เฮ็ดนาเนี่ย เขาบ่ได้ปลูกข้าวเด้ครับ เขาปลูกหญ้าครับ
เอ้า คือว่าจั่งซั้นครับ
เอ้า ข้าวกับหญ้าอิหยังหลายกว่ากัน
อ๋อ
ตรงไปตรงมาเลย
ครับ
ธรรมดาครับ อยู่ไฮ่นามันต้องมีทั้งข้าวทั้งหญ้า ครับ แต่ว่าคันเฮาอยู่โรงงาน เฮาต้องเฮ็ดหลัก 5 ส แม่นบ่
ครับผม
ผมจัดระเบียบให้เลย สะสางหม่องให้เลย ยกคันแทให้มัน หม่องสิขึ้นหญ้าก็คืออยู่คันแท
ครับ
ต้นไม้อยู่คันแท ข้าวให้อยู่ในร่อง นี่คือจัดระเบียบให้เลย
ครับ
อยู่ในร่องมันดีหม่องใด ร่องมันแคบ มันดูแลได้ง่าย ความหมายน่ะ
ครับ
อีหยังขึ้น อีหยังแปลกปลอมอยู่ในร่อง เราสามารถเห็นได้เลย
ตัวนี้เราปลูกแค่ไว้กินไว้หยัง
ปลูกแค่ไว้กินครับ
บ่ได้หวังขาย
บ่ได้หวังขายครับ
อ๋อ
เพราะว่าขายไปก็บ่ได้ราคาครับ
ปีนี้ได้ผลผลิตหลายบ่ครับอ้าย เฮ็ดจั่งซี้
ผู้เฒ่าได้ประมาณตันหนึ่งมั้ง
โอ้ พื้นที่ส่ำนี่บ่ครับ
แม่น
ป๊าด แสดงว่าข้าวออกหมากออกฮวงดีแฮงเด้นี่ เฮาบริหารจัดการได้แม่นบ่ครับ
คือความหมายคือ มันมีหน่อยแล้วเฮาแบบเพียรได้ไหม
อ๋อ
ภาษาผู้เฒ่าคือมันเพียรได้อะ
ครับผม อ๋อ ดีกว่ามีหลายแล้วดูแลบ่ถึง
มีหลายดูแลบ่ถึง ถูกต้อง
อยู่นี่ปลอดสาร
แม่น
100%
ขี้งัวครับ
ขี้งัวอย่างเดียว
ขี้งัวขี้ควาย นี่ก็น้ำบกนี่ก็สั่งซื้ออันนั้นมาแล้ว อิหยังก็ปอเทืองไหม
อ๋อ สิหว่านปอเทืองอีก
สิหว่านปอเทืองให้มันเหลืองๆ อยู่ในร่อง
อ๋อ หลังจากนั้นเขาก็มาปั่น
ปั่นทับไป บำรุงดินแหน่จักหน่อย
เนาะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้ใส่คนเกี่ยวบ่ครับนี่
ผมแหละเกี่ยว
เกี่ยวเองนำ
ผมดำผมเกี่ยว
โอ้ ระดับผู้บริหารโรงงานนะครับพี่น้อง มาเฮ็ดแบบนี้นี่ บ่คิดว่ามันสมควรบ่ครับ หรือจั่งใดครับ ขอถามแนวคิดอีกแง่หนึ่งนะครับอ้าย เป็นหยังคือต้องมาเฮ็ดจั่งซี้
บ่าวหลามก็ใส่แต่คำว่าผู้บริหาร ผู้บริหาร จริงๆ ผู้บริหารมันใหญ่คักบ่
ครับ
ประเด็นของผมแหม คือความยิ่งใหญ่ของคนน่ะ มันบ่ได้อยู่ตรงที่ว่าผู้ใดตำแหน่งใด แต่ว่าความยิ่งใหญ่ของคนสำหรับผมนะ
ครับ ครับ
อยู่ที่ว่าคุณมีความสามารถส่ำใด
อ๋อ
ในเวลา 1 นาทีท่อกัน คุณเฮ็ดหยังได้แน่ หรือในเวลา 1 วันท่อกัน คุณได้งานอีหยังแน่ที่มีประโยชน์ ที่มีสาระที่เป็นประโยชน์ต่อเจ้า
ครับ
ความหมายผมนะ เพราะฉะนั้นแล้ว สำหรับผมคือ การที่เฮาจะเป็นคนที่สำเร็จอีหยังได้ เฮาต้องลงมือเฮ็ดเอง
อ๋อ ครับ คือศักดิ์เก่าอีหยัง ยศอีหยังนี่มันบ่เกี่ยวแล้วมันเป็นความสามารถ
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
บ่เกี่ยว เป็นความเพียรของเฮาอยู่แล้ว
บ่เกี่ยว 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 บ่เกี่ยว
ตัวนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์ให้ได้เห็นได้ว่าบ่เกี่ยวกับเจ้าสิมีเงินหรือมีทอง
บ่เกี่ยว
ว่าแต่ความสามารถเจ้ามีส่ำใด
ครับ
พิสูจน์ให้เห็นบ่
ถูกต้องครับ
อ๋อ นี่อ้ายก็เฮ็ดให้เห็นแล้วว่า แม้กระทั่งมีเงินก็จริง แต่หากลงมือเฮ็ดคือกัน
ถูกต้องครับ
แม่นบ่ครับอ้าย โอ้ นี่เป็นตาออนซอน
อีกอย่างหนึ่งคือว่า
แนวคิดนะครับ
ที่เฮ็ดตรงเนี้ยอยากจะสะท้อนให้สภาวะแวดล้อมให้เขาได้เห็นว่า ที่นาข้างๆ ในละแวกนี้เห็นว่า ในปีปีหนึ่งเนี่ย ตุ๊เจ้าพากันเฮ็ด ตุ๊เจ้าก็ได้ข้าว แล้วก็ปล่อยให้มันแห้งแล้งทิ้ง บ่ได้ประโยชน์หยังมันอีกเลย แต่ว่าต่อไปนี่ตุ๊เจ้าสิได้เห็นว่านาอีกท่งหนึ่งที่เขามีอยู่นี่ นอกจากข้าวแล้วเขามีแนวอื่นที่เฮ็ดให้เกิดมูลค่าอยู่เรื่อยเลย มูลค่าอยู่เรื่อย มูลค่า มูลค่า มูลค่า
ครับผม
ผมบอกเด้อ คำว่ามูลค่าผมอย่ามองว่าให้เป็นเงิน เพราะว่ามื้อนี้มันอาจจะบ่เป็นเงิน มันอาจจะเป็นความงอกงามของต้นไม้ หรือมันอาจจะเป็นความร่มรื่น หรือมันอาจจะเป็น โอโซนของโลกที่มันดีขึ้น
มันเป็นความภูมิใจของเฮานำหลักๆ
ถูกต้อง นั่นคือมันมีมูลค่าต่อโลก เพราะฉะนั้นแล้ว แต่ว่าในมื้อหนึ่งในอนาคต 5 ปี 10 ปี 20 ปี 30 ปี
ครับ
สิ่งเหล่านั้นเนี่ย มันสิเป็นมูลค่าสำหรับกาลเวลานั้น เพราะฉะนั้นแล้วเฮาสามารถกำหนดอนาคตได้
ครับ
อันนั้นคือประเด็น
โอ้ สุดยอดเลยครับ
ครับ
นี่บ่าวสลามพามาฮู้จักอีกหนึ่งแปลงของอ้ายเพิ่นนะครับ บ่ได้แม่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดแค่หม่องเดียว เพิ่นก็มีสวนป่าก็คือแยกย่อยออกมาเฮ็ดอีกต่างหาก
ครับ
นี่นะครับ มาอยู่บ้านจากที่ลาออกจากงานเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ลาออกจากงานมาแล้ว แล้วก็มาอยู่บ้าน ก็ปลูกเพื่อสร้างมูลค่า สร้างสภาวะ บ่ได้หวังเงิน แต่เงินแล่นมาหา
ถูกต้องครับ
<laughs> นี่ก็เป็นระบบที่ทุกคนน่าจะเอาไปทดลองใช้ หรือบ่อยากมาศึกษากับอ้ายเพิ่นก็มาได้นะครับพี่น้อง สำหรับบ่าวสลามมื้อนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามอีกทีหนึ่งนะครับ อีกคลิป EP นี้นะครับพี่น้อง แล้วก็สุดท้ายขอขอบคุณอ้ายนะครับ เป็นวิทยากรเป็นแรงบันดาลใจให้คนอยากกลับบ้านแล้วก็มาสร้างมาเฮ็ด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คนที่อีสานบ้านเฮาที่มีที่อยู่แล้วเนาะครับอ้ายเนาะ
ครับ
กล้าเปลี่ยนแปลง กล้าเฮ็ดลงมือทำ คุณมีศักยภาพแค่ไหน เฮ็ดให้มันเต็มที่
ครับ
บ่ต้องเอาเงินมาไว้ข้างหน้า
ถูกต้องครับ
เงินเอาไว้ข้างหลัง เงินที่จริงก็ใช้แค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้น
ถูกต้องครับ
ถ้าคุณมีใจสู้ ทุกอย่างสำเร็จ
สำเร็จได้
เนาะครับเนาะ
ครับ
ฝากไว้นะครับ เป็นข้อคิดนะครับ ผู้ใดสนใจเดี๋ยวก็จั่งมาศึกษานำอ้ายเพิ่นก็ได้นะครับ อ้ายเพิ่นนี่สุดยอดแฮง <laughs> บ่าวสลามการันตีเลยครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าแล้วครับพี่น้อง